สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้มาโครงการในจังหวัดกำแพงเพชรครับร้านพะเยาค้าไม้เล็กๆไม่ใหญ่ๆพะเยาชอบทำนี่ดูตัวอย่างหลังนี้ท่านผู้ชมนะครับใครอยากได้หลังใหญ่แบบนี้นะดูคลิปที่ผ่านมาแล้วกันนะฮะพะเยาทำทุกไซส์ครับนะและทุกฝาด้วยนะแต่ที่เขาทำสองฝาที่ผมเห็นนะหนึ่งฝาเฟียมนะเฟียมมีสองแบบมีเฟียมสลับล่องมีเฟียมสายบัวอย่างหลังเนี้ยหลังใหญ่กำลังทำเฟียมสายบัวแต่ข้างหลังผมนะที่เห็นนะครับหลังใหญ่เหมือนกันฝาบางใบครับใช้ไม้แผ่นใหญ่ตีขวาครับตีขวาครับไม้แผ่นใหญ่ครับนะหลังนี้คือทรงจั่วระเบียงข้างนะราคาบอกได้ครับท่านผู้ชม หกแสนเก้าหมื่น บาทเดี๋ยวเราไปดูบ้านพร้อมกันเสาหน้าเก้าเสาหน้าแปดหน้าเก้าสูงมีต่างระดับอยู่นิดนึงสูงหนึ่งเมตรไปดูบ้านดีกว่าครับนะนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งแต่บอกก่อนนะถ้าเพื่อนๆโทรมาแล้วบ้านขายออกแล้วหรือมีเจ้าของแล้วสั่งทำขึ้นมาใหม่ใช้เวลาไม่นานเรามีทีมงานพะเยามีทีมงานเยอะนะฮะสั่งทำและทีมงานที่อยู่กับร้านพะเยาเนี่ยโอ้โหคุณภาพเลยท่านผู้ชมนี่คือบ้านทรงจั่วระเบียงข้างนะฮะความสูงประมาณหนึ่งเมตรห้องนอนกับระเบียงต่างระดับอยู่นะฮะต่างระดับอยู่นิดเดียวครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือลักษณะของบ้านฝาบางใบฝาแนวนอนใช้ไม้แผ่นใหญ่ทำขวาเลยครับคือก้าวลิ่มนะฮะเขาเรียกว่าเอาง่ายๆบางใบแล้วกันนะรายละเอียดก็ขวามันจะอยู่แนวเดียวกันไม่ใช่แป้นเกล็ดนะท่านผู้ชมไม่ใช่แบบแนวตีทับซ้อนนะนะนี่นะท่านผู้ชมดูนะโอ้โหนะหน้ากว้างนี่ผมดูแล้วนะท่านผู้ชมคือพื้นที่เยอะนะพื้นที่ใหญ่เยอะลึกอย่างน้อยเจ็ดเลยนะเออเจ็ดเมตรนะอย่างน้อยผมดูแล้วนะท่านผู้ชมเรามาดูขวาดีกว่าดูขวาไม้ก่อนครับไม้ที่เขาใช้นี่มีไม้แดงไม้เต็งไม้มะค่าไม้ประดู่นะครับนะนี่ฮะแผ่นใหญ่ไหมท่านผู้ชมดูนะแผ่นใหญ่นะเกินคืบนะคืบเดียวไม่หมดนะท่านผู้ชมนี่แล้วกัดเนียบกับขึ้นเงาเลยและลงสีของตัวบ้านสีเนื้อไม้ครับท่านผู้ชมมีหยดน้ำล้อมรอบมุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะท่านผู้ชมนะฮะนี่เห็นไหมดูการทำซะก่อนนะครับความสูงอย่างที่ผมบอกนะครับด้านหน้าก็ประมาณหนึ่งเมตรด้านแต่ต่างระดับก็ประมาณหนึ่งเมตรเกือบยี่สิบอ่ะเออนะนี่คือห้องอะไรแบบนี้เพื่อนว่านะเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าผมไม่กล้าละรับละล้วงว่าเขาจัดห้องยังไงนะฮะความพิเศษของบ้านก็คือทำบานประตูมาด้านข้างด้วยนะฮะฝั่งนี้ก็หนึ่งบานฝั่งนี้หนึ่งบานนะฮะ ดูไม้ที่ก็ตีขวาบ้านก่อนท่านผู้ชม ฝานี่โอ้โหใหม่ ดูนะท่านผู้ชมดูนะแผ่นใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมดูกว่างนี้ด้วยอ่านะคือไม่เอาไม้ไม้แผ่นเล็กๆมาทำขวานะพูดง่ายๆนะครับเสานี่เสาเหลี่ยมครับท่านผู้ชมเสาหน้าแปดหน้าเก้านะ เออผมว่าหน้าเก้านี่น่าจะได้อยู่นะเกือบเกือบแต่ไม่เต็ม แปดนี่น่าจะแก่ๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเก้านี่อ่อนลงมานิดนึงแต่ว่าหน้าแปดหน้าเก้านี่ถือว่าใหญ่นะนะเสาซุ้มหนึ่งเสานะเป็นเสาต้นเดียวมีการฉลุ เสาด้วย นะฮะก็เรียกว่าลูกเล่นลูกเล่นเพิ่มความสวยงามนะครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานตีแบบตามหลังคาเลยตามจันทันแนวเรียบเรียบท่านผู้ชมข้าบางใบนะเหมือนกับขวาเลยนะท่านผู้ชมนะครับมีมานั่งสองสองด้านนะด้านฝั่งด้านขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งด้านข้างนะครับบันไดทางขึ้นนี่ผมให้ดูแล้วประมาณเกือบเมตรยี่สิบนะฮะประมาณเมตรยี่สิบแล้วมี ประตูกันน้องหมาด้วยน้องหมาน้องหมาแบะแมวกันไม่ได้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนะไม้นี่โอ้โหเสียดายอย่างเดียวคือฝุ่นจับนิดหน่อยเพราะว่าลูกค้ามาดูบางทีฝุ่นอาจจะธรรมดาท่านผู้ชมอยู่บ้านเราเราก็ปัดกวาดสวยงามมีบางขั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีทั้งหมดห้าขั้นบันไดความสูงก็ให้หนึ่งเมตรแล้วกันมันอาจจะเกินนะฮะมี เกินมากกว่าหนึ่งเมตรแต่ผมให้หนึ่งเมตรแล้วกันนะฮะนี่คือขึ้นมาบนตัวระเบียงท่านผู้ชมนะครับถือว่าใหญ่นะบ้านหลังนี้ใหญ่โดยเฉพาะทำขวาแผ่นใหญ่นะฮะตีเก้าบางใบอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะและอีกอย่างหนึ่งพะเยาเนี่ยเขาคัดสรรไม้จริงๆนะเกรด เอ จริงๆนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม้ธรรมดามายัดยัดนะไม่มีนะท่านผู้ชมเขาจะกลัวก็กลัวเสียเสียชื่อเสียงอ่ะเออเขาจะไม่ทำนะครับเพื่อนๆสบายใจได้กิตินี่ก็ถ่ายทำมาให้พะเยามาหลายครั้งแล้วนะโอ้โหเยอะนะนะผมเห็นแกไม่เคยแบบว่าอือหือคือลูกค้าซื้อประทับใจทุกรายเลยท่านผู้ชมเห็นบ้านปั๊บโอ้โหนี่ทำเนียบขนาดนี้เลยเหรอนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ใกล้ใครเนี่ยคือเปรียบเทียบได้เลยนะแต่แกไม่อยู่ใกล้อยากอยู่ใกล้กับใครอยากให้ลูกค้ามาดูด้วยสายตาตัวเองนะครับเราซื้อบ้านเราก็ต้องมาดูด้วยตาสายตาตัวเองแล้วเรามาดูว่าที่กิติพูดน่ะมันเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นอ่าประตูครับประตูครับประตูครับ ประตูสไลด์ครับท่านผู้ชมนี่ดูครับดูบานประตูของเขาเป็นบานประตูบานทึบนะครับท่านผู้ชมนะตัวจับโลหะเกรด เอ เลยนะนี่เห็นไหมสวยไหมครับท่านผู้ชมนะฮะลูกเล่นการทำนี่ก็ทำทุกวงจรเลยนะประตูหน้าต่างนี่พะเยาเขาก็ทำเองนะก็ไม่ได้ไปซื้อมานะก็ทำเองก็อยากได้แบบของของแน่นอ่ะเออของหนาของแน่นเขาทำเองจะได้สบายใจลูกค้าเห็นแล้วชื่นชอบนี่เข้าในห้องนะท่านผู้ชมนะฮะเข้ามาในห้องแล้วนะฮะ นี่ฮะประมาณสามเมตรแก่ๆนะท่านผู้ชมโอ้โหดูไม้พื้นก่อนท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะ ลักษณะของบ้านของร้านพะเยานะครับฮะขวาภายในตีแนวตั้งนะครับด้านนอกตีแนวนอนนะท่านผู้ชมนี่นะฮะท้องเรือก็คือฝ้าเพดานนะสูงแบบนี้นะสบายสบายเลยไม่เย็นเออไม่ร้อนไม่ร้อนพูดผิดพูดผิดไม่ร้อนนะครับหน้าต่างบานวีโก้นะครับนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะผมถ่ายช้าๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นบานประตูสไลด์หรือว่าบานเลื่อนนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองครับท่านผู้ชมนี่ นะผมว่าว่าหลังนี้เนี่ยลึกถึงสี่ แปดเมตรนะครับเพราะห้องเนี่ยดูแล้วนะสามอ่าสามคูณสี่นะแต่ละห้องนะท่านผู้ชม นะนั่นแหละประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม คือใหญ่อะท่านผู้ชมแล้วขายเนี่ยโอ้โหราคาเนี่ยไม่แพงครับท่านผู้ชมดูไม้ก่อนคือเราต้องดูไอ้ละเอียดก่อนดูไม้ดูไม้ขวาดูไม้ฝ้าเพดานนะฮะท่านผู้ชมดูโอ้โหนี่ขวาห้องนะใช้ไม้แผ่นใหญ่หน้าไม่ต่ำกว่าสิบหกท่านผู้ชมแล้วก็เป็นแผ่นเดียวไม่มีการเอาไม้ตอนท่อนท่อนท่อนมาต่อนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้มาร้านพะเยาค้าไม้เนี่ยคือเขาทำแบบตั้งใจทำบ้านนะครับนะว่าพะเยาค้าไม้อยู่วงการบ้านเนี่ยโอ้โหนะตั้งตั้งแต่กิติทำ YouTube นะท่านผู้ชมนะฮะ ทำมาโอ้โหนะตั้งแต่ ผมทำ YouTube มาเก้าปีเลยท่านผู้ชมนะฮะปีแรกอาจจะไม่ได้มาที่นี่พอปีที่สองผมมาท่านผู้ชมนะก็ก็ทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะตอนนี้บวกกับอายุที่กิติมาหมายถึงอายุของ YouTube กิตินะครับรู้ไหมว่าเท่าไหร่ครับ เก้าปีแปดปีบวกกันไปสิครับเกินยี่สิบปีแล้วฮะก็อยู่วงการบ้านไม้มานะท่านผู้ชมเกินยี่สิบปีแล้วห้องนี้มีประตูด้วยนะทั้งสองห้องนะมีประตูไปข้างหลังนะครับเผื่อเพื่อนๆต่อเติมห้องน้ำห้องส้วมหรือว่าห้องน้ำเพิ่มเติมห้องครัวเพิ่มเติมนะฮะ นี่เนี่ยมองเห็นข้างหลังไกลเลยท่านผู้ชมดูนะฮะอ่ะ ดูนะฮะนี่คือขวาตีแนวตรงนะครับผมจะสรุปบ้านหลังนี้นิดหนึ่งนะ นะครับรายละเอียดครับบ้านหลังนี้นะครับประมาณ ผมดูแล้วนะครับ ก็ ประมาณเกือบห้าสิบตารางเมตรประมาณนั้นท่านผู้ชมเขาขาย หกแสนเก้าหมื่น บาทเปิดโอกาสให้ต่อรองได้ นะครับ ฝาที่ใช้ตีนะ เป็นฝาตีแบบบางใบนะฮะใช้ไม้แผ่นใหญ่ เนี่ย ใช้ไม้แผ่นใหญ่มาตีฝา ด้านนอกตีแนวนอนส่วนด้านในตีแนวตั้งตั้งตรงๆนะครับระบบไฟนี่ คุยนอกรอบกับ เจ๊ก็ได้เลยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยนะครับระเบียง ซุ้มบันไดอ่าระเบียงกับซุ้มบันไดเนี่ยอยู่ติดกันเลยแล้วก็มีห้อง สามห้อง เพื่อนๆทำอะไรก็อ่ะกวางนู้นห้องครัวก็ได้อ้าวนู้นทำห้องครัวเพราะว่าการตีไขว้แบบนี้เนี่ยรู้เลยว่าเป็นห้องครัว นะฮะเป็นห้องครัวส่วนฝั่งนี้สองห้องเป็นห้องน้ำห้องนอน นะครับส่วนห้องน้ำเนี่ย พะเยาก็ทำบานประตูเปิดไปทั้งสองห้อง นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆทำห้องน้ำนะอยู่ชิดกับบ้านเลยนะครับทำเป็นคอนกรีตก็ได้ครับโอเคนะ กิติไปก่อนอย่าลืมนะโครงการพะเยาค้าไม้อยู่กำแพงเพชรเจ้าตำรับในการทำบ้านถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วหลังนี้ออกแล้วอย่าว่านะสั่งทำขึ้นมาใหม่โอเคนะครับจะเอาแบบเหมือนกันเป๊ะเลยได้หรือจะเปลี่ยนแปลงเป็นพื้นเอาแบบระบุไม้กันไปเลยก็ได้นะครับโอเคนะกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ